ใครถอดเสื้อฉันเนี่ย
คุณผู้หญิงครับเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณใครไม่รู้ถอดเสื้อฉันอะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
อะไรวะเนี่ย
นี่ครับคุมเสื้อไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ อะไรวะเนี่ย
คุณคะ นี่ตังทอนของคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณคะ เมื่อกี้ฉันจ่ายแบงค์พันไปนะคะแต่ทำไมคุณถึงทอนแบงค์20ให้ฉันล่ะคะ
เมื่อกี้คุณจ่ายแบงค์ร้อยให้ฉันนะคะ ไม่ได้จ่ายแบงค์พันซะหน่อย ฉันทอน20 บาทก็ถูกแล้วนี่คะ
จะเป็นไปได้ยังไงคะ ในเมื่อ ฉันเป็นคนจ่ายเงินให้กับคุณ ฉันก็ต้องจำได้สิคะว่าฉันจ่ายไปเท่าไหร่ นี่ คุณคิดที่จะโกงฉันใช่ไหมฮะจะโกงฉันใช่ไหม
โกงอะไรกันคะ ร้านฉันใหญ่ขนาดนี้ คงไม่โกงเงินเล็กๆน้อยๆของคุณหรอกนะ นี่อย่ามาหาเรื่องฉันนะ
นี่คุณผู้หญิง ถ้าคุณจะเสียงดังเอะอะโวยวายแบบนี้เชิญด้านนอกนะครับ
คุณ ฉันไม่ได้อยากจะเสียงดังหรอกนะคะ แต่ผู้หญิงคนนี้สิเขาโกงเงินฉันเมื่อกี้ฉันจ่ายแบงค์พันไปแต่เขาบอกว่าฉันจ่ายแค่แบงค์ร้อยอะ
นี่รปภ ใครโกงหรือไม่โกงเนี่ยก็ ดูเอาเองแล้วกันนะ
นี่มันแบงค์ปลอมนี่ครับ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้จ่ายแบงค์ปลอมมาให้ฉัน รีบเอาตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับมัน
เป็นไปไม่ได้ กระเป๋าเงินฉัน กระเป๋าเงินฉันอยู่ไหนอะ นี่ แกเป็นคนเอาไปใช่ไหมเอาคืนมาเลยนะเอาคืนมาสิเอาคืนมาเอาคืนมา
นี่รปภเอาตัวอีกผู้หญิงคนนี้ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
เอาคืนมาเอาคืนมาเลยนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะครับออกมา
ปล่อยฉันแบบนี้เลยนะ คอยดูฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกให้หมด
ใจเย็นๆนะครับคุณผู้หญิง เรื่องเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นผมรู้เห็นทั้งหมด เดี๋ยวผมจะเป็นพยานให้เองครับ
ไม่รู้แหละ ถ้าวันนี้แกไม่คืนเงินให้ฉันแล้วก็คืนกระเป๋าเงินให้ฉันนะฉันแจ้งตำรวจแน่
จะแจ้งก็แจ้งเลยนะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนเอากระเป๋าแกไปอยู่แล้ว
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้รับแจ้งมาว่าที่นี่เนี่ยมีการใช้แบงค์ปลอมผมขออนุญาตตรวจสอบนะครับ
ใช่ค่ะคุณตำรวจใช่ ผู้หญิงคนนี้เขาใช้แบงค์ปลอมค่ะแล้วเขาก็เอากระเป๋าเงินของฉันไปด้วย เอากระเป๋าเงินฉันคืนมาเลยนะเอาคืนมาเอาคืนมาสิเอาคืนมาเอาคืนมา
ปล่อยฉันนะ คุณตำรวจคะฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปนะคะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนเอาไปหายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมาโทษฉัน
ใจเย็นกันก่อนนะครับผมขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะ นี่กระเป๋าตังค์คุณหรือเปล่าครับ
กระเป๋าเงินฉันนี่ มันมาหล่นอยู่ตรงนี้ได้ไง นี่แกตั้งใจจัดฉากใช่ไหมฮะแกจัดฉากใช่ไหม
เฮ้ย แบงค์ปลอม นี่คุณ นี่มันหมายความว่ายังไงฮะ
คุณตำรวจคะ แบงค์ปลอมพวกนี้มันไม่ใช่ของฉันนะคะคุณตำรวจอย่าเข้าใจผิดนะคะ
ผมว่าเนี่ยนะ เชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักเถอะครับ
คุณตำรวจคะเรื่องพวกนี้ฉันไม่รู้เรื่องนะคะฉันไม่รู้เรื่องจริง
นี่คุณผู้หญิง ถ้าเกิดว่าคุณจะแก้ตัวอะไรเนี่ย ไปแก้ตัวที่โรงพักกับผมนะครับ เชิญครับ
คุณตำรวจ คุณตำรวจปล่อยฉันนะคะ
เชิญครับ
คุณตำรวจ ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน คุณตำรวจคะ คุณตำรวจปล่อยฉันเถอะนะคะฉันมีลูกมีครอบครัวที่ต้องกลับไปดูแลค่ะนะคะปล่อยฉันเถอะนะคะ งั้นเอางี้ไหมคะเดี๋ยวฉันให้เงินคุณตำรวจแต่ว่าคุณตำรวจต้องปล่อยฉันไปนะคะ
เงินก็ได้
นี่ค่ะ
ก็แค่นี้ ไปได้แล้ว
ค่ะ ว1เรียกว2ทราบแล้วเปลี่ยน
ค่ะ นั่นพูดอยู่ค่ะผู้กอง
ขอกำลังเสริมด่วนที่ร้านอาหารบ้านมอน
หืมกลิ่นเงินนี่มันหอมจริงเลยนะ วันนี้หลอกอีกผู้หญิงคนนั้นได้ตั้งหลายหมื่นแน่ ฟีฟ่านายทำได้ดีมาก ของนายฟีฟ่า
ขอบคุณนะครับ
ส่วนนี่ของนายตั้ง
ขอบคุณนะครับเฮ้ย
อ้าว กำลังแบ่งเงินกันอยู่เหรอไอ้พวกโจรกระจอก
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูด้วยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยกูปล่อย
ปล่อยฉันนะ ปล่อย
ปล่อย
ฉันได้เบาะแสพวกแกมันนานมากแล้วนะในที่สุด วันนี้ฉันก็จับตัวได้สักที หมวด ร้านนี้แหละ ที่ฉันได้รับแจ้งเบาะแสมาว่ามันใช้ธนบัตรปลอม ยังไงวันนี้ พวกเราก็ต้องหาหลักฐานไปมัดตัวพวกมันให้ได้ งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน พวกแก3 คน เตรียมตัวไปชดใช้กรรมต่อในคุกได้เลย หมวด ลากตัวพวกมันไป
ไม่ไป ไปฉัน